ฝันว่าปลูกต้นไม้หรือเพาะเมล็ดพันธุ์เป็นฝันที่ดีมาก ฝันว่าปลูกต้นไม้หรือเพาะเมล็ดพันธุ์แปลว่าธุรกิจการงานของท่านจะเจริญก้าวหน้า ฝันเห็นเมล็ดพันธุ์หรือการเพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ยให้ตีเป็นเลข ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ฝันว่าปลูกต้นไม้หรือเพาะเมล็ดพันธุ์พืช แปลว่า กำลังจะได้บุตรค่ะ ฝันว่าเพาะฝันว่าปลูกพืชเพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ยมีดวงที่จะได้บุตร แล้วก็ธุรกิจการงานของท่านจะก้าวหน้า หากในความฝันต้นไม้ที่ท่านปลูกเนี่ยมันเจริญเติบโตงอกงามรวดเร็วแปลว่าความร่ำรวยจะมาเยือนค่ะ ความร่ำรวยจะมาเยือนธุรกิจการงานของท่านจะเจริญก้าวหน้าอย่างมาก จะมีความร่ำรวยมีความสุขค่ะ